ในภาพรวมเนี่ยภพมนุษย์เนี่ย มันเกิดมาเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าทำทั้ง กรรมดำและกรรมขาวมาพอๆกัน นะดังนั้นมนุษย์อะไรนะก็สุขบ้างทุกข์บ้างแต่เรา รู้ธรรมะเพื่อการหลุดพ้นดีกว่า เพราะไหนๆก็ได้ความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย โอกาสมันได้ยาก และมนุษย์มีศักยภาพในการรู้ธรรมะนี้ มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เยี่ยมยอดเป็น ผู้มีความกล้าหาญเป็นผู้มีสติ ซึ่งเป็น คุณธรรมที่ดีงามที่เทวดาไม่มี ใช่ไหม เทวดาเลยอยากมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นสุคติของเทวดาเนี่ย มนุษย์เนี่ยเป็นสุคติของเทวดา เทวดาตายแล้วอยากมาเกิดเป็นมนุษย์นะ ดังนั้นเราก็อย่าไปใฝ่ฝันไปเป็นเทวดานะก็ให้พอใจในความเป็นมนุษย์เนี่ย นะหลุดพ้นได้ นะอันนั้นคือเป้าหมาย สูงสุดดีที่สุด เพราะเราจะไปเกิดในภพใดๆก็ตามก็แก่เจ็บตายหมด ตายแล้วก็ไม่พ้นอบาย นะ จะได้ดีได้เลิศแค่ไหน ก็ไม่พ้นความตายอยู่ดี นะ พระเจ้าเล่าถึงประวัติของพระองค์เนี่ยพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิชื่อพระเจ้ามหาสุทัศนะพระเจ้า สารพัดเลยนะกี่ครั้งกี่ครั้งนะ ปราสาท 84,000 นี่ก็ของเราเห็นไหมช้างม้ารถอย่างละ 84,000 ก็ของเรา แผ่นดินทั้งทวีปนี่เมืองทั้งหมดนี่ก็ของเราเนี่ยนะ หมดไปแล้ว นะ จางคลายไปแล้วดับไปแล้วสูญสิ้นไปแล้วใช่ไหม พระเจ้าจักรพรรดิก็มีวัน กายแตกทำลายอย่างเงี้ย เพราะนั้นพระเจ้าเนี่ยเป็นกี่ครั้งนะ ท้าวสักกะเนี่ยกี่ครั้ง36ครั้ง พระเจ้าจักรพรรดิกี่ครั้ง นับด้วยร้อยร้อยครั้ง นะ พระราชาธรรมดา นับไม่ไหว นะในสังสารวัฏที่ก่อนจะมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ดังนั้น เราชีวิตเราเนี่ยจะผ่านเรื่องพวกนี้ มากมาย นะ แล้วทรัพย์สมบัติระดับพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยก็ยังเทียบไม่ได้กับเทวดาชั้นดาวดึงส์เลย นะ เทียบไม่ได้แม้เศษเสี้ยวเลยนะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้พวกเราประสบมาหมดแล้วไง พระพุทธเจ้าถึงเล่าให้ฟังเนี่ยการเล่าอดีตมันก็ดีอย่างเงี้ย นะเราจะได้รู้ว่า เราเป็นคนเคยรวย นะทุกคนเคยรวยมาก่อนหมดอ่ะเคยเป็นคนพิการ นะพระองค์บอกพวกเธอเนี่ยเคยเป็นคนพิการมาแล้วตลอดกาลยาวนาน เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชาย นะ เคยเป็นบุตรเป็นธิดานะ เคยเป็นคนพิการเป็นคนรวยเป็นคนจน เคยเป็นมาหมด นะดังนั้นไม่ต้องไปอยากอะไรหรอก นะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมมันได้แค่ไหนก็แค่นั้นทำปัจจุบันให้ดี นะเดี๋ยวข้างหน้ามันดีเอง นะแล้วเราก็ทำดีที่สุดในปัจจุบัน ไปคิดข้างหน้าไกลๆเนี่ยพรุ่งนี้จะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้เย็นนี้จะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม คิดปรุงไปเรื่อย นะ ตายมาหมดเลยไอ้ที่ปรุงไว้ไม่มีอะไรเลย นะ อยู่ในโลกแห่งความฝันอย่าไปปรุงอะไรเยอะนะปรุงแต่งเสร็จแล้วก็วางไว้แล้วก็ทำในปัจจุบันให้ดีที่สุดแค่นั้นเองหลักการใช้ชีวิตเนี่ยง่ายๆเรียกว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญนะ อดีตที่ล่วงไปแล้วก็อย่าไปกังวลอนาคตยังมาไม่ถึง ก็อย่าไปมัวคำนึงถึงมากมาย นะ พยายามอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดี เนี่ยใครทำอย่างเนี้ยนะ ปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยทำให้ดีที่สุดเนี่ยก็ไม่ยึดถือ ใครทำอย่างเนี้ยเรียกว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ นะ เราก็จะไม่ทุกข์อะไรมากนะแล้วก็ยอมรับได้กับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิต